เดินทางมาไกลจนใกล้จะถึงนัดตัดเชือกแล้วล่ะค่ะสำหรับรายการ Reality Show Academy Fantasia Season 6 ที่ต้องบอกว่าการแข่งขันเข้มข้นขึ้นทุกที และในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ เราก็จะได้รู้กันแล้วว่านักล่าฝัน 4 คนสุดท้าย TV5 แม็ค V8 แอน V10 และซานิ V6 ใครจะได้คว้าชัยเป็นสุดยอดนักล่าฝันประจำซีซั่น แต่ก่อนจะถึงวันตัดสิน RYT9 ก็ขอคว้าตัว commentator ขาประจำ พี่ไก่สุธีแสงเสรีชน ผู้ที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดน้องๆ AF6 และได้เห็นความเป็นไปของน้องๆนักล่าฝันมาโดยตลอด ออกมาคอมเมนต์นอกรอบเรียกน้ำย่อยกันก่อนว่า 4 คนสุดท้ายที่ได้เข้าถึงรอบชิงชัยนี้ แต่ละคนมีพัฒนาการอย่างไรกันบ้าง และใครที่มีคุณสมบัติพร้อมคู่ควรกับตำแหน่ง The Winner มากที่สุด
โอเคสำหรับ มา week นี้นะครับก็เป็น week ที่ 11 แล้วนะครับ week หน้าก็จะไปถึง Impact แล้วก็เหลือ 4 คนนะครับ ก็คือมีพี่จะพูดไปทีละคนเลยละกันก็คืออย่าง น้องแม็กนะครับน้องแม็กก็มีเรื่องของ การที่เขาได้รับโจทย์ต่างๆเนี่ยนะครับบางทีอาจจะทำให้เขาดู drop ลงไปในบางอาทิตย์นะครับแต่ว่าโดยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ ถ้าเขาอิสระถ้าเขาสบายใจในการร้องเพลงเขามีอะไรดีๆอยู่ในตัวเหมือนกันแต่ว่าเนื่องจากโจทย์เนี่ยมันทำให้เขาอาจจะต้องฟันฝ่าตรงนี้ไปแล้วก็เป็นการเรียนรู้ของเขานะครับส่วนน้องแอนนะครับน้องแอนเป็นคนที่มีพลังเสียงดีอยู่แล้วนะครับมีเทคนิคการร้องดีเยี่ยมช่วงหลังๆเนี่ยน้องแอนพัฒนาขึ้นในเรื่องของการใช้เสียงมั่นใจในเรื่องการแสดงออกของเขาใช้เสียง ที่มีเอกลักษณ์ของเขาเองนะครับอาจจะมีอย่างเพลงลูกกรุงวันนี้เขาก็สามารถใช้เสียงสำเนียงลูกทุ่งมาผสมเข้ามาโดยที่มันเป็นตัวตนของเขานะครับเป็นลักษณะนั้นแล้วก็ อยากให้เขา เลือกเพลงที่ดีๆสำหรับการแข่งขันในอีก อาทิตย์หน้านี้นะครับแล้วก็สำหรับน้องทีก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะนะครับในเรื่องของการแสดงออก บนเวทีถึงแม้ว่ายังอาจจะไม่เต็มที่ 100% นักแต่ถ้าเทียบกับสัปดาห์ก่อนเนี่ย คิดว่าเขามีพัฒนาขึ้นในเรื่องของการอิสระในตัวเองมากขึ้นคุมจังหวะได้ดีขึ้นนะครับจากตอนแรก ที่ไม่มีจังหวะอะไรเลยนะครับเราตอนนี้เขาเริ่มรู้จัก เริ่มชินกับเวทีเริ่มมีประสบการณ์กับบนเวทีอันนี้สำคัญมากนะครับ สุดท้ายก็คือน้องซานินะครับน้องซานิก็เป็นคนที่
ด้านการพูดนิดหนึ่ง
มี ทักษะเฉพาะตัวนะครับก็คือว่าเขา เนี่ยเขามีประสบการณ์เยอะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลยประสบการณ์นี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับไม่ใช่แบบว่าคนที่
กระชับเข้มข้น
คือบางทีบอกอ้าวทำไมคนนี้เขาเป็นนักร้องมาอยู่แล้วแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดเนี้ย เขาก็ต้องมีอะไรที่ ผ่านมาเยอะนะครับไม่ว่าจะการฝึกร้องไม่ว่าจะโดนคนว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันคือประสบการณ์ซึ่งเขาโชคดีที่ผ่านจุดนี้มาแล้วก็ทำให้เขาโดดเด่นในเรื่องของการใช้ลมทักษะการร้องบางอย่างอาจจะยัง ไม่ถึงกับจุดที่แบบ perfect อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเรื่องอารมณ์ถ่ายทอดได้ดีนะครับแล้วก็มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับศิลปินมากเลยครับ สำหรับสัปดาห์สุดท้ายนะครับที่อยากจะเห็นน้องๆทุกคนก็คือเลือกเพลงที่ตัวเองชอบอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นการวางแนวทางของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วศิลปินเนี่ยจะต้องเลือกแนวทางที่ตัวเองถนัดแล้วก็ต้องเลือกสิ่งที่ตัวเองเนี่ยรักจริงๆว่าสมมติเราชอบคนนี้เป็นร็อกก็เลือกร็อกแต่ว่า อย่าลืมว่าสิ่งที่เราผ่านมาในการแข่งขันครั้งนี้นะครับมันให้ประสบการณ์กับเราเยอะนะครับในเรื่องของเพลงโจทย์ที่แตกต่างออกไป พี่คิดว่าอยากจะเห็นอะไรที่ พัฒนาขึ้น ไม่ใช่อาทิตย์แรกอาทิตย์แรกคือเราเลือกเพลงเองจากที่เรายังไม่รู้จักเพลงอื่นๆเลยแต่ว่าที่สุดท้ายเนี่ยอยากจะให้เป็นการเลือกด้วยความเข้าใจแล้วก็นำสิ่งต่างๆที่เรียนมาเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง movement ไม่ว่าเป็นเรื่องร้องนะครับหรือว่าเป็นเรื่องสไตล์อะไรต่างๆเรื่องอารมณ์คำต่างๆเนี่ยทุกอย่างที่ได้คอมเมนต์ไปนะครับก็อยากให้น้องๆเอามาปรับปรุงครับจริงเชียร์ทั้ง5คนไงจริงๆแล้วเชียร์ทั้ง5คนอยู่แล้วนะครับก็ สำหรับ อย่างที่พี่บอกอ่ะคือเรื่องผลโหวตก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเราก็เชียร์เวลาที่พี่เจอน้องๆก็รู้สึก เชียร์ทุกคนน่ะ อยากจะให้กำลังใจทุกคนเพราะทุกคนมีจุดมุมมองของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันนะครับไม่งั้นเขาจะไม่มีคนรักขนาดนี้หรอก ค่ะ
พี่ไก่เอาใจช่วยทุกคนอย่างนี้ ใครจะได้รางวัลไปครอบครองก็ต้องติดตามเจ้าค่ะ แต่ตอนนี้ให้พี่ไก่พูดถึงคอนเสิร์ตสัปดาห์ที่ผ่านมากันบ้างดีกว่า กับการแสดงในรูปแบบ musical show ครั้งแรกของน้องๆ AF6 ว่าโอเคไหมคะพี่ไก่
สำหรับโชว์ week นี้นะครับก็เป็นอะไรที่ถือว่าน้องเก่งมากทุกคนนะครับเพราะว่า มีโจทย์เรื่องของเพลงนะครับการร้องซึ่งยาก เป็นเพลงที่ไม่คุ้นก็คือเพลงลูกกรุงนะครับเพลงต่างชาติก็มีเพลงจีนทั้งจีนกลางกวางตุ้งแล้วก็เกาหลีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแสดงบวกเข้ามาอีกซึ่งทั้ง3อย่างเนี้ยจริงๆแล้วยังคาดหวังไว้เลยว่ามันจะเละหรือเปล่านะครับแต่ว่าพอมาได้ดูจริงเก่งกันทุกคนในการที่สามารถจะเอาตัวรอดได้แล้วก็ร้องเพลงได้ออกมาถือว่าหลายๆคนก็ทำได้ดีนะครับบางคนอาจจะมีจุดผิดพลาดในเรื่องของเนื้อเรื่องหรืออะไรหรือจังหวะเวลาอะไรต่างๆแต่ว่าโดยรวมก็ตั้งใจนะครับมีความตั้งใจกันแล้วก็ทำให้โชว์นี้ตอนแรกที่คิดว่ามันจะแบบมีปัญหาเยอะอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ดูสนุกดูก็ดูไปตามเป็นเรื่องเป็นราวได้ดีครับถือว่าเก่งกันทุกคนครับ คือก็หนักใจทุกครั้งนะครับเวลาที่มีคนออกมายืนแล้วก็จะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งทีนี้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่จะต้องเลือกนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมาจากเรื่องของการร้องจากอะไรเป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ ถึงแม้วันนี้จะมีเรื่องการแสดงของน้องกุญแจซอนที่ออกไปในที่โดดเด่น แต่ว่าเรื่องของการร้องแล้วก็เรื่องที่การถ่ายทอดอารมณ์เพลงเนี่ยก็ยังต้องถือว่าซานิเนี่ยเป็นคนที่สามารถทำจุดนั้นได้ดีครับ
สุดท้ายนี้ RYT9 ก็ต้องขอส่งแรงใจเชียร์นักล่าฝันทั้ง 4 คนด้วยนะคะ ส่วนบทสรุปจะเป็นอย่างไร ใครจะได้ชัยชนะไปครอง ติดตามได้ใน RYT9 อัปเดตสัปดาห์หน้าค่ะ